สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนกับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีขอฝาก3ตัวสูตรใหม่พี่น้องนะครับเนาะ สูตรใหม่ของพ่อใจดีขอฝากไว้นั่นแหละพี่น้อง3ตัวเม็ดเดียวพี่น้องเนาะลองเบิ่งลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่ง พี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านได้อพี่น้องเด้อบ่มักกะ ผ่านแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีนำแน่กันแล้วกันพี่น้อง ลาวพัฒนามือแรงนี้พี่น้องนะครับเนาะ พ่อใจดีมาลองสูตร3ตัวหางเดียว ลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่ง คิดค้นได้ พึ่งเอามาลองเป็นครั้งแรกพี่น้องเพิ่งเอามาลองเป็นครั้งแรกเลยพี่น้องอย่าเฝ้า ลงทุนอย่าเฝ้าหยังเทื่อให้เบิ่งเป็นแนวทางเบิ่งไว้ซื่อๆพิจารณาไว้พี่น้องแม่นหรือบ่แม่นเข้าหรือหลุด3โตสิมาจากโตบ่พี่น้องสูตรนี้ นะครับ สูตรตัวนี้ นะครับ ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาก่อนเนาะอย่าเฝ้าซื้ออย่าเฝ้าหาอย่าเฝ้าลงทุนเด้อ เพราะว่าเป็นสูตรใหม่สูตรแรกบ่ได้ลองจักเทื่อ พึ่งสิเอามาลอง กับพี่กับน้อง นะครับ เพราะว่ามันหลุดหลายเทื่อหลายที่พี่น้องต้องค้นหาใหม่ ต้องพิจารณาต้องด้นดันสู่พี่น้องเพราะว่าพ่อใจดีก็หลุดมาหลายงวดแล้วพี่น้องนะหลุดมาหลายงวดเนาะ เฮ็ดให้พี่ให้น้องผิดหวังหลายอยู่แต่ว่าพี่น้องก็ยังสู้กับพ่อใจดีก็ยังฮักยังแพงพ่อใจดีคือเก่า ก็ขอขอบบุญขอบคุณยกมือท่วมหัวพุ่นละพี่น้องขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆมีพี่น้องมี FC พ่อใจดี จังค่อยอยู่ได้เท่าซุมื้อนี้ ถ้าบ่มี FC บ่มีสมาชิกพ่อใจดีอยู่บ่ได้พี่น้อง นะครับเฮ็ดจังได๋เพิ่นก็บ่เบิ่งเฮ็ดจังได๋เพิ่นก็บ่แยง นะครับเนาะ กับบุญหลายสายยาวพี่น้องก็ยังมีหาปู มาค้ำไว้ เนาะพี่น้องแนวทางของปูก็ บ่ธรรมดาพี่น้องก็พอใช้ได้เนาะ ก็ถือว่าใช้ได้อะพี่น้องนะครับก็ยังดี ที่ซอย เบาภาระเบาเหงื่อเบาแห้ง ไว้ให้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ก็ยังพ่อ วัดเวียงพ่อถูพ่อไถไปอยู่พี่น้องนะครับ พี่น้องมื้อนี้พ่อใจดี สิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนา3ตัว เนาะพี่น้องเนาะ3ตัว เม็ดเดียวหางเดียว เอาให้พี่ให้น้องไปพิจารณาเบิ่งนำกันว่า สิเข้าหรือสิหลุดเนาะพี่น้องเนาะ นะครับอันนี้เป็นสูตรใหม่เนาะพี่น้อง สูตรใหม่ๆเลยแกะกล่อง <laughs> แกะกล่องพี่น้องเอาไปใส่วันที่กันซะก่อนพี่น้องใส่วันที่กันซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะถือผิดหลุดเข้าบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ วันที่4 วันที่ 4 ตุลาคม พี่น้องนะครับ4ตุลาเอ้ย4พฤศจิกาพี่น้องประทานโทษขอโทษขออภัยพี่น้องได้หลายเห็นบ่ มันหลงมันลืมนะพี่น้องนะครับประทานโทษเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ประทานโทษนะครับ ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเนาะนะครับ พฤศจิกายนเนาะ บ่ไหวบ่ไหวเป็นแนวนี้ นั่นนะครับ มาลบแล้วบ่เห็นละพี่น้องบัดนี้ พอยอพี่น้องพอยอเนาะ พอยอพี่น้องนะครับ พอยอเด้อ นะครับ67พี่น้องนะครับพอยอ67ครับผมพอยอ67พี่น้องนะครับวันที่4พฤศจิกา2567นะครับ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาพี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาพ่อใจดีเนาะ พ่อใจดีเด้อ นะครับลาวพัฒนาพ่อใจดี ลาวพัฒนาพ่อใจดี สูตรแรก นะครับสูตรแรก นะครับ สูตรแรก สูตรแรก สูตรใหม่ สูตรแรกสูตรใหม่3ตัวเม็ดเดียวพี่น้องสูตรแรกสูตรใหม่3ตัวเม็ดเดียวได้พี่น้องเด้อ เดี๋ยวให้พี่น้องพิจารณาไปพร้อมๆกันว่า เป็นตัวไหนพี่น้องนะครับ3ตัวเม็ดเดียวพี่น้องนะครับ เดี๋ยวสักครู่พี่น้อง นะครับ3ตัวเม็ดเดียวเดี๋ยวพี่น้องจัดให้พี่น้องนะครับเนาะจัดให้สวยๆพี่น้องมักกะจัดเด้อ นะครับ 1 0 2 102พี่น้องนะครับ102ลาวพัฒนามาแล้ว อยากดัง อยากเป็นเซียน ค้นหาสูตร ให้มันแตก3ตัวพี่น้องนะครับสำหรับพ่อใจดี อยากเป็นเซียนอยากมีชื่อเสียงคือเขาอยากให้ช่องเขาติดตาม หลายๆพี่น้องนะครับเอาพี่น้องเบิ่ง ไปนำกันนะครับ พ่อใจดี อยากมีชื่อเสียงพี่น้องดนดันเฮ็ดสูตรหาสูตรให้พี่น้องให้แตก3ตัว ให้ดังให้คนมีเบิ่งยอดเป็นหมื่นพี่น้องนะครับก็เลยคิดค้นสูตรขึ้นมาใหม่ทดลองสูตรแรกสูตรใหม่เด้อนะครับของพ่อใจดีลาวพัฒนาวันที่4พฤศจิกายน2567ลาวพัฒนาพ่อใจดีสูตรแรกสูตรใหม่3ตัวเม็ดเดียว102พี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอได้แล้วพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีหลายๆได้พี่น้องได้อสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากไปแต่เพียงเท่านี้นะพี่น้องมื้อแลงขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยร่ำรวยกันสุขสุขคนนะครับเนาะสวัสดีครับ